สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องน้อยๆของน้าน้อยไลฟ์สไตล์อีกแล้วพี่น้อง คือเก่าคลิปนี้มาก็มาพบมาพ้อมาพูดมาจากันคือเก่าเนาะพี่น้อง ล่าสุดพี่น้องทางนรินทร์หรือนาแตเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพ ของแม่น้องชมพู่ที่มีรายได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเนาะพี่น้อง ก็ดีเด้พี่น้อง เพิ่นก็ขยันขันแข็งดีคือกันเนาะพี่น้อง ล่าสุดเพิ่นก็ได้ เก็บน้ำยางขี้ยางของเพิ่นไปขายเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ได้เงินมาทางนาแตหรือนรินทร์เพิ่นก็ได้โพสต์ภาพของแม่น้องชมพู่ที่มีรายได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง โดยที่ว่าบ่ได้รอบริจาคหรือเพิ่นจะสื่อไปทางนั้นน่ะนะหรือรอบริจาคหรือจะรอให้ใครมาช่วยเหลือ ความหมายเพิ่นสื่อไปทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะตามความเข้าใจของเฮาหรือไผสิเข้าใจจั่งใดอันนี้ก็สื่อเอาเนาะพี่น้อง ความหมายมันก็อาจจะตีออกมาแบบ กว้างขวางแน่เนาะพี่น้องเนาะเฮาสิสื่อออกไปทางใด แต่ก็ดีเด้พี่น้อง เพิ่นก็ยัง ดีเนาะที่ว่ายังมีความสามารถยัง หาด้วยน้ำพักน้ำแรงยังคิดอยากหาด้วยตนเองเนาะพี่น้อง โดยที่ว่า บ่รอบริจาคก็ดีคือกันล่ะพี่น้องเนาะอย่าบริจาคเถาะเนาะอย่าขอบริจาคเถาะเนาะแม่ผู้สูญเสียหาด้วยตนเองนั่นแหละ มันถึงจะภูมิใจเนาะ ภูมิใจที่สุดเงินที่เฮาหาด้วยตนเอง นั่นนี่ก็คือภาพที่น้าแตเพิ่นได้โพสต์ไว้เนาะพี่น้องโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กของเพิ่น อันเฟซบุ๊กของเพิ่นก็ชื่อนรินทร์เนาะจ้ะเนาะลาโพ เพิ่นก็ได้โพสต์ไว้ในกลุ่มให้กำลังใจผู้สูญเสียและเจ้าหน้าที่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็โพสต์ว่าเงินที่หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของแม่น้องชมพู่เพิ่นว่าเนาะพี่น้องก็ดีใจก็ภูมิใจนำเพิ่นเด้พี่น้องบ่แม่นว่าบ่ภูมิใจนำเพิ่นเด้อย่างน้อยๆเพิ่นก็ยังบ่ได้รอ การ ช่วยเหลือหรืออาจจะรอเฮาก็บ่ฮู้เพิ่นก็ได้โพสต์ว่าเงินเพิ่นหาด้วยน้ำรักน้ำแรงของเพิ่นเอง เฮาก็ดีใจภูมิใจนำเพิ่นเนาะพี่น้อง ยังมีจิตใจอยากหาด้วยตนเองอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้เบิดทุกคนนั่นแหละเนาะพี่น้อง ส่วนทางคดีก็ใกล้เข้มงวดเข้ามาทุกครั้งแล้วพี่น้องใกล้ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วหวังว่าเฮา จะได้ยินข่าวดีในไวๆนี้เนาะพี่น้องว่าผู้ใด ได้กระทำกับน้องชมพู่ผู้ใดเป็นคนร้ายเนาะพี่น้องเฮาก็อยากให้ทางเจ้าหน้าที่เขาน่ะ จับคนร้ายได้ไวๆฮู้ตัวคนร้ายไวๆเนาะพี่น้อง หลายๆคนก็ติดตามข่าวมากี่เดือนแล้วพี่น้อง พี่น้องว่าบ่แม่นเดือนสองเดือนเด้พี่น้อง มันหลายเดือนแล้วเด้เนาะพี่น้อง บางคนก็อาจจะขอบตาแหล่ขอบตาดำเป็นหมีแพนด้ากันเบิดแล้วเนาะพี่น้อง เวลานอนอยู่ก็คิด โอ้ย ไปทางถึงไหนแล้วเนาะคดีน้องชมพู่นี่ ฮู้ตัวคนร้ายไปน้อ ไปทางใดแล้วน้อ ลุงพลป้าแต๋นเฮ็ดอีหยังอยู่น้อ บางคนเพิ่นก็ว่าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ติดตามข่าวมาตั้งแต่ต้นยันเท่าทุกวันนี้ก็ยังบ่ทันฮู้ว่าแม่นไผไปทำกับน้องชมพู่ ก่อนว่าคดีจะเป็นแบบใดนั่น ออกมารูปแบบใดนั่น เฮาก็ต้องรอทางเจ้าหน้าที่ออกมาให้ข่าวออกมาบอกอีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้อง ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้า บ่ได้มีเจตนาพาดพิงถึงไผเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า